สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องซีอองอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมยังอยู่ในภารกิจของการทำนานะครับ ช่วงนี้ ผมจะ ให้เวลากับการทำงานทำนาก่อนนะครับ เพราะว่า ถึงฤดู ไถหว่านแล้วนะครับ ภารกิจอย่างอื่นก็คงจะต้อง งดเว้นไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับเข้ามา ดูวิธีการทำนาของผมเองนะครับ ซึ่งก็เป็นวิธีการทำนาของ ท้องถิ่นแถวๆนี้นะครับ ก็คือ ในจังหวัดน่านนะครับอำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับ ของผมเนี่ยผมจะทำเป็นนาหว่านนะครับ เป็นนาหว่าน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ข้อดีของนาหว่านเนี่ยก็คือ ใช้แรงงานน้อยนะครับ แล้วก็ ประหยัดเวลา ใช้ทุนน้อยกว่านะครับ แล้วก็ง่ายกว่านะครับ แล้วก็ข้อเสียของนาหว่านเนี่ยก็คือ อา อาจจะมีปัญหาเรื่องหญ้านะครับ แล้วก็ผลผลิตอาจจะน้อยกว่า นาดำนะครับ เพราะว่าปัจจัย หลายๆอย่างเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ใน ในขณะที่ วิธีการ การปลูกแล้วก็ ช่วงขณะที่เราดูแลจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ อาจจะมีความต่างจาก นาหว่านไอ้นา นาปลูกนะครับขออภัย แปลงนาของผมเนี่ยมีอยู่สองแปลงนะครับ ก็คือแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เป็นแปลง ที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ อยู่ใกล้ๆสวนซีอองผมเอง อ่ามีหน้าที่สองไร่นะฮะสองไร่ แล้วก็อีกแปลงหนึ่ง มีอยู่สามไร่นะครับ ก็ เป็นผืนนาเล็กๆนะครับที่ ทำพอ มี ให้ได้ข้าวพอเอาไว้เก็บไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับ ไม่ได้ทำขายนะครับ วิธีการหว่านของผมเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเหมือนอของเพื่อนๆที่ทำที่อื่นหรือเปล่านะฮะ ยังไงก็ลอง คอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววิธีนี้เนี่ยผมจะนำเสนอวิธีการ หว่าน ตามวิธีของผมก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ลอง เข้าไปดูแล้วก็ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็แล้วกันนะครับ แลกเปลี่ยนวิธีการ นะครับ ส่วน นาที่เป็นนาดำเนี่ยผมไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ ก็ถือว่า เป็นการแลกเปลี่ยนกันก็แล้วกันนะฮะ โอเคเรามาดูกันครับว่า วิธีการทำนาหว่านของผมเนี่ย ผมทำไงนะครับ ครับหลังจากที่ เราเตรียมทำเทือกนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำที่เราใช้ทำเทือกนาเนี่ยออกให้หมดนะฮะ ปล่อยออกให้หมดนะครับ เพราะว่า เราจะต้องทำการหว่านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะ ระบายน้ำออกจาก แปลงนานะครับ ต้องเอาออกให้หมดนะครับน้ำ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เวลาเราหว่านเม็ดข้าวลงไปเนี่ย ตรงไหนที่มี น้ำขังเนี่ยครับ เม็ดข้าวนี่ก็จะเน่านะฮะจะไม่งอก ถึงแม้ว่าเราจะ อันนี้แล้วนะครับถึงแม้ว่าเม็ดข้าวจะ งอกรากแล้วก็ตามนะครับ เวลาฝนตกเนี่ย เวลาฝนตกมาตรงไหนที่มัน มีน้ำขังเนี่ย บริเวณนั้นน้ำ เม็ดข้าวจะเน่านะแล้วก็จะไม่งอกนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว นอกจากที่จะต้องระบายน้ำออกแบบนี้แล้วเนี่ย ผมจะต้อง อชักล่องนะครับ ต้องชักล่อง ของ อในนาในแปลงนาแบบนี้ เพื่อที่จะเป็นทางน้ำระบายออกให้เร็วนะครับ เพราะเวลา ระหว่างที่เราหว่านเม็ดเนี่ย จะต้อง ให้น้ำเนี่ย ระบายออกให้เร็วที่สุดเวลาฝนตกนะครับโดยเฉพาะเวลาฝนตก ฝนตกมาในนาเนี่ยน้ำจะขัง ถ้าไม่ชักล่องเนี่ย น้ำเนี่ยก็จะขังแล้วก็ระบายออกช้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องชักล่องก่อนนะครับก่อนที่จะหว่าน นะครับ ระบายน้ำออกครับ เราเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง น้ำก็จะระบายได้หมดนะครับ ครับอุปกรณ์ในการชักร่องน้ำนะครับมี กระสอบนะครับกระสอบแล้วก็ก้อนหิน ก้อนหินนะครับแล้วก็เชือก เชือกนะครับแล้วก็ไม้นะครับไม้ท่อนสั้นๆนะครับ วิธีการทำนะครับก็ง่ายๆเอาก้อนหินใส่ไปในกระสอบเลยครับ ก้อนหินต้องเป็นก้อนที่หนักพอสมควรนะครับ ใส่ไปแล้วก็ มัดเชือกตรง ปากกระสอบครับ มัดแบบ ไกลๆหน่อยนะครับไม่ต้องมัด อ่ารัด ใกล้ๆหินมากเกินไปนะครับปล่อยพื้นที่ให้ไกลๆกับก้อนหินสักหน่อยนะครับ ได้แบบนี้ก็ใช้ ไม้นะครับ มัดตรงปลายเชือกฝั่งนี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอาไว้ จับรากนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ วิธีการใช้งาน ในการชักล่องนะครับชักล่องน้ำ ก็ วางก้อนหิน ตรงแนวที่เราจะ ต้องการที่จะ ทำแนวนะครับทำทำร่องน้ำนะครับ แล้วก็ทำการลากครับ การ เลือกแนวในการทำร่องน้ำนะครับ ก็คือ เราจะ เริ่มต้นจาก บริเวณที่น้ำเนี่ยระบายออกจาก ร่องระบายออกจากไอ้แปลงด้านบนนะครับ เราก็ทำแนวร่องน้ำต่อจากตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็ลากยาวไปตรงบริเวณที่ ส่วนที่น้ำเนี่ยต่ำที่สุดนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะได้ระบายลงไปตรงนั้นนะครับทำแนวไปเรื่อยๆลากไปจนถึง ร่องระบายของอีกแปลงตรงโน้นนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยระบายออก ที่ต่ำให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ทำอย่างนี้ทุกแปลงนะครับ ทำอย่างนี้ทุกแปลง ข้าวนะครับจะต้องเม็ดข้าวจะต้องแช่ก่อนนะครับ อันนี้ผมแช่ ใช้เวลาแช่หนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืน ประมาณ ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ ถ้าใช้ดีก็ประมาณสิบชั่วโมงดีกว่านะครับ ก็แช่แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ ตักนะครับตักใส่กระสอบ ตักใส่กระสอบแบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอาไปหมักต่อนะครับ ไปบ่มไว้ บ่มไว้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ และนี่คือเม็ดข้าวนะครับที่ ผ่านการแช่น้ำแล้วก็ หมักทิ้งไว้ สามวันนะฮะ เวลาสามวัน สามวันสามคืนนะครับ เขาก็จะจะเห็นว่ามันเป็น เม็ดข้าวที่แตกแตกรากออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ คือถ้าเม็ดข้าวแตกรากแบบนี้คือ พร้อมที่จะเอามาหว่านแล้วนะครับเพราะว่า มันจะช่วยย่นระยะเวลา ในการที่เม็ดข้าวนะอยู่ ในนานะ ได้มากเลยนะครับเพราะว่า ในขณะที่เม็ดข้าว อยู่บนพื้นนาเนี่ยพื้นดินเนี่ย ก็จะมี ศัตรูของเม็ดข้าวเนี่ยคอยมาจิก คอยมาทำลายเม็ดข้าวนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมด หนูนะครับแล้วก็นกนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างศัตรูพืชหลายๆอย่างที่ศัตรูของข้าวหลายๆอย่างที่คอยที่จะ ทำลายเม็ดข้าวในนานะครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราแช่ เม็ดข้าวแบบนี้ก่อนโอกาสที่ เม็ดข้าวจะงอกขึ้นได้เร็วที่สุดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นวิธี การในการแก้ปัญหานะครับเรื่องเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ช่วยย่นระยะเวลาในการที่จะ ให้ข้าวเนี่ยโต ได้เร่งนะครับช่วยเร่งระยะเวลา ในการทำให้ข้าวเนี่ยโตได้เร็วที่สุดนะครับ พอโตได้เร็วขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยน้ำเข้าไปเลี้ยงต้นข้าวได้เร็วขึ้นนะฮะ ระบายน้ำออกไป สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แปลงที่ แปลงนี้ก็น่าจะ พอที่จะหว่านได้แล้วนะครับแปลงนี้น้ำ ถูกระบายออกพอสมควรแล้วนะครับ ส่วนแปลงนี้ยังไม่ได้นะครับแปลงนี้น้ำยัง เหลืออยู่ในแปลงนา เยอะอยู่นะครับ โอเคครับ เมื่อทุกอย่างเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ มาเริ่มต้นหว่านกันเลยครับผมจะ หว่านแปลงนี้เป็นแปลงแรกนะครับไปที่แปลงแรก ไปกันเลยครับ
ระยะหว่านที่เหมาะสมนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเซนติเมตรนะครับ ไม่ควรที่จะหว่านถี่เกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้ต้นข้าวเนี่ยเบียดกันแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะครับ การหว่านก็ควรที่จะหว่านให้สม่ำเสมอทั่วทั้งแปลงนะครับ
หว่านไม่ทันไรครับ มด มาขนเอาไปซะแล้ว นี่แหละครับคือ ศัตรูของ ข้าวนะครับ ข้าวนาหว่านน่าจะมีศัตรูมากวนค่อนข้างเยอะนะ เราก็จะมีวิธีการ ป้องกันนะครับ ไม่ให้ ศัตรูพืชเนี่ยศัตรูข้าวเนี่ยมา ทำลายเนี่ย คือคือคือมันห้ามไม่ได้หรอกครับ แต่ว่า เราก็ ป้องกันไม่ให้มัน คือให้ป้องกันให้แบบเสียหายน้อยที่สุดแล้วฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ธรรมชาติพึ่งพาอาศัยกันเนาะ แบ่งปันกันไปครับ เขาคงไม่ขนไปทั้ง แปลงนาขนไปทั้งหมดหรอกครับ เขาขนไปเท่าที่เขาต้องการสะสมเท่าที่เขาต้องการจะ เอาไว้ เลี้ยงชีวิตเขาแหละนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยซ่อมก็ได้เนาะ อืมเยอะเลย หว่านเสร็จแล้วครับ จนเวลาเกือบทุ่มนะฮะ ตอน จนเกือบจะมืดแล้วนะครับแต่ก็หว่านเสร็จพอดีนะครับ หว่านเสร็จพอดี สองไร่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย สองไร่เนี่ยถ้าเวลาในการหว่านจริงๆเนี่ย ก็ไม่ขนาดนี้แหละฮะแต่ว่า มันมันต้องรอน้ำฮะน้ำมันมันแห้งช้าก็เลย ก็เลยต้องรอน้ำ ถ้าแบบ นาที่แห้งทั้งหมดแล้ว พร้อมที่จะหว่านเลยเนี่ยก็ใช้เวลา แค่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับประมาณชั่วโมงนึงนะฮะสองไร่ แป๊บเดียวนะครับ โอเควันนี้ หว่านแปลงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้า ก็จะไปจัดการหว่านอีกแปลงหนึ่งอีกแปลงสามไร่นะครับ คืนนี้ วันนี้พักแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆก็ หลังจากที่เมื่อวานนะครับที่ ผมได้จัดการหว่าน ข้าว ในแปลงข้างนอกแล้วนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาหว่านข้าวในแปลงนี้ต่อนะครับเป็นแปลงอีกแปลงหนึ่ง ในที่สามไร่นะฮะ ก็เดี๋ยว เหมือนเดิมครับจะเริ่มต้นจากการระบายน้ำออกก่อนแล้วก็ ชักร่องนะครับชักร่องเหมือนเดิม ระบายน้ำออกให้หมดแล้วก็จะทำการหว่านนะครับ โอเค ลุยกันเลยครับ
ฝันฉันล่องลอยตามลม ปลิวลอยไปไร้ทิศทาง ฉันเดียวดายในสายลมมันอ้างว้างไม่ว่าใจเงียบเหงาแห้งเหี่ยว เมื่อลมพัดพาอากาศเมื่อไรเนาะเธอจะมา วอนให้ลมพัดพามาเจอฉัน เธอไม่ต้องเลิศเลอเธอไม่ต้องเหมือนใครขอแค่รักมาสร้างสรรค์โลกสองเรา ฝันฉันฝันเห็นภาพเธอเมื่อได้เจอดวงตาคู่นั้น แววตาสดใสช่างงดงามแต่งเติมฝันให้ชื่นบานอยู่เสมอ รอยยิ้มที่พริ้มพรายรื่นรม ดังดวงดาวระยิบพลาวเกลื่อนฟ้า น้ำเสียงอ่อนโยนที่แสนห่วงใยโอบกอดใจส่องผ่านความอบอุ่นนั้น ขอแค่ใจที่พร้อมจะล้อมรวม เป็นหนึ่งเดียวกับฉันคนนี้
ผ่านไปแล้วครับ เกินครึ่งทางละแปลงนี้นะครับ โอ้วันนี้ อากาศร้อนมากครับ แดดนี่เปรี้ยงๆทั้งวันเลยครับ แดดว่าสุดยอดเลยครับแดดวันนี้ ท้องฟ้านี่แจ่มใสเลยทีเดียว นะฮะ ก็เหลืออีก สุดท้ายแล้วครับเหลืออีกสามแปลงสุดท้ายนะฮะแปลงนี้แปลงใหญ่สุดนะครับ แปลงนี้แล้วก็แปลงโน้นฮะแปลงเล็กๆตรงโน้นนะครับ ก็ สามโมงกว่าแล้วบ่ายสามกว่าแล้ว
เมื่อลมพัดพา
ก็พยายามเร่งเลยครับแต่ว่าอากาศร้อนนะครับ
เมื่อไรเนาะเธอ
หว่านได้ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่
วอนให้ลมพัดพามาเจอฉัน
โอเค เรามาลุยกันต่อครับ
เธอไม่ต้องเลิศเลอเธอไม่ต้องเหมือนใครขอแค่รักมาสร้างสรรค์โลกสองเรา ฝันฉันฝันเห็นภาพเธอเมื่อได้เจอดวงตาคู่นั้น แววตาสดใสช่างงดงามแต่งเติมฝันให้ชื่นบานอยู่เสมอ รอยยิ้มที่พริ้มพรายรื่นรมดังดวงดาวระยิบพลาวเกลื่อนฟ้า น้ำเสียงอ่อนโยนที่แสนห่วงใยโอบกอดใจส่งผ่านความอบอุ่นนั้น
โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ หว่านเสร็จทุกแปลงแล้วครับ อันนี้เวลา สี่โมงครึ่งนะฮะ
เที่ยวด้วยกัน
ก็เสร็จช้ากว่าที่คาดไว้นะครับเพราะว่า
ตามแต่ใจ
วันนี้อย่างที่บอกนะครับก็คือ แดดแรงมากนะครับ แดดแรงแล้วก็ร้อนนะฮะก็เลยหว่านได้ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ
วิมานน้อยๆปันสุขปันทุกข์รวมกัน
ก็เสร็จสิ้นในขั้นตอนของการ หว่านข้าวแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการดูแลนะครับ การดูแลข้าว โดยเฉพาะช่วงสามวันแรกของการหว่านนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ ในขณะที่เม็ดข้าวอยู่บนพื้นดินเนี่ย ก็จะมี ศัตรู ที่คอยจะมาทำลายเม็ดข้าวตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมด นกนะครับแล้วก็ สัตว์อื่นๆนะครับที่ คอยที่จะ ทำลายเมล็ดข้าวนะฮะ ให้เสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการดูแล สามวันแรกแล้วก็ หลังจากสามวันสี่วันเนี่ย ที่ต้นข้าวเนี่ย แทง ยอดขึ้นมาพอสมควรแล้วประมาณสักสิบเซนติเมตรนะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็จะต้องปล่อยน้ำเข้ามา เลี้ยงข้าวแล้วนะครับผมจะไม่ปล่อยไว้นานนะครับเพราะปกติเนี่ย ถ้าปล่อยไว้นานเกินไปเนี่ยจะทำให้ ต้นข้าวเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะ โดนทำลายอยู่นะครับก็คือ ต้นข้าวงอกก็จริงนะครับแต่ว่า ยังมีนกยังมีมดเนี่ยคอย เข้ามาจิกตรงเมล็ดข้าวข้างล่างอยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่อยากให้พื้นดินเนี่ยมันแห้งเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเอาน้ำเนี่ยมา ปล่อยเข้ามาเลี้ยงเร็วเนี่ย ความชื้นของดินเนี่ยก็จะไม่ถูก ระเหยมากเกินไปก็จะทำให้ความชื้นเนี่ย คงอยู่แล้วก็ ขณะที่เราปล่อยน้ำเข้ามาเลี้ยงในท้องนาเนี่ย น้ำก็จะไม่ ซึมด้วยนะครับเพราะว่าถ้านานเกินไปดินก็จะแตกนะครับ ก็มีรอยแยกเยอะเนี่ยก็จะทำให้พื้นนานี่มันรั่ว เวลาปล่อยน้ำเข้ามาก็จะไม่ ไม่อยู่นะครับน้ำก็จะไม่ถูกขังนะครับก็จะซึมหายไปหมดนะฮะ โอเคก็หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าขั้นตอนของการดูแลเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำวิดีโอในการอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ดูอีกคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะยาวเกินไปเนาะ ถ้ายังไงก็ติดตามในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับ ฝาก ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ที่มี จะถวายปลีใจให้เธอ
ได้กระท้อนเพียบเลย กลับบ้านแล้ว